สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับน้องเอิร์นดี้อีกแล้วจ้าวันนี้อยู่กับภารกิจส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะพรุ่งนี้ก็จะไปส่งรถที่จังหวัดสมุทรปราการเนาะคันนี้จะเป็นของพี่ธนงยศนะคะไทยสงเนาะคุณพี่ก็ทำอาชีพพนักงานร้านอาหารนะคะก็ได้ทำการจองออนไลน์กับน้องเอิร์ลลี่มานะคะก็ขอขอบคุณที่ไว้ใจเชื่อใจจองออนไลน์ กับน้องเอิร์ลลี่นะคะก็ทำสัญญาแล้วเรื่องก็อนุมัติเรียบร้อยได้เป็นรถเชฟโรเลตสีขาวๆสวยๆคันนี้ไปเลยเดี๋ยวน้องเอิญจะพาดูรถนะจ๊ะ มา คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเนาะ ป้ายทะเบียนของ SCC มีไฟตัดหมอกให้เป็นตัว LT นะคะ ล้อแม็กนะคะคุณพี่เลือกมาเป็น TE37 เนาะก็ก้านทองสวยๆไปเลยขัดเงาให้เรียบร้อยอันนี้ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ รถใหม่ไม่น้อยเลขไมล์อยู่ที่ 69,000 เท่านั้นเองคอนโซลด้านหน้าสวยมากหน้าจอวิทยุ7นิ้วนะคะโทรเข้าโทรออกได้ระบบแอร์เป็น manual เกียร์6 สปีดนะจ๊ะ คันนี้มีแอร์แบ็กอยู่ที่2ลูกนะ เม็ดอาร์คคมชัดนะคะ กุญแจเป็นรีโมทกระจกปรับข้างมองข้างเนี่ยระบบไฟฟ้าเนาะแคปเป็นแคปเปิดได้นะคะ สภาพห้องผู้โดยสารสวยกริบเลยที่สำคัญเนาะซอกประตูนะเดิมๆอันนี้คือขัดให้เรียบร้อยไม่มีฝุ่นเลย บล็อกแม่แรงนะคะยังบล็อกแม่แรงอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวพาดูรอบคัน มา คันนี้ <laughs> แกะยากจัง liner เดิมๆนะคะไม่ได้บรรทุกหนักมา น็อตฝาท้ายนะคะเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดเม็ดอาร์คคมชัดนะคะสองข้างเลย สิ่งสำคัญของรถรุ่นเชฟแผ่นเพจอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะ <laughs> น็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดเม็ดอาร์คประตูฝั่งนี้คมชัดเหมือนเดิมจ้า เดี๋ยวน้องเอิญพาดูห้องเครื่อง อุ๊บมา คันนี้นะคะห้องเครื่องใหม่มากน็อตฝากระโปรงเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะคะคันหน้าเม็ดอาร์คคมชัด4จุดน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดสติกเกอร์มอกสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลย แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะจะมีทีมส่งนะคะไปส่งรถให้คุณพี่ธนงยศที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ขอขอบคุณที่ไว้ใจเชื่อใจจองออนไลน์กับน้องเอิร์ลลี่มานะคะแล้วก็ขอให้ได้รถคันนี้ไปขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางเนาะสำหรับวันนี้นะคะน้องเอิญขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันจ้าแก้ว